มาดูครับตอนนี้ คุณพี่วี คุณพี่วีกับคุณน้องแสนเก่ง คุณพี่วี
3 ยกเท่านั้น มี 8,000 นะ
โอ้โหขึ้นบนเลย เตะก้านคอพี่วี พี่วีชักโมโหแล้ว โดนเตะก้านคอ
เอาเบิ่งดูบางหานี่เปิดตัวเห่าๆนะ
เอาเบิ้ง
ยกที่หนึ่งนี่เป็นจังไหน
เอาเบิ้งจะสมหาว่าคุณพี่
วีวัดเก่า แดงน้ำเงินก็แสนเก่งผู้หมูสด
เอา ขึ้นบนอีกแล้วจับเฮ้
3 ยกเท่านั้นนะคู่นี้มี 8,000
เอาให้มันได้โกนเสือกเส้นสุดท้ายลงเมื่อเด้ออย่าเสียเอาให้ได้รอดลงเมื่อเด้อ
เอาเฮาเฮาเฮาใส่กันเร็วๆเขาเอา วีแสนเก่ง คำเดียวเศร้าสั้นนั่นคือวี ทำงานในแสนเก่ง
อ้าวโอ้โหโดนศอก
ยกที่หนึ่งครับ ไปกับ 8,000 นะ
อ้าวพี่วี
เป็นไงเป็นไง
ออกอาวุธพี่วีออกอาวุธ
ทำไมห่างกันจังเลยห่างกันจังเลย
พี่วีเดินหน่อยพี่วี
ชิดในหน่อยชิดในหน่อย
เอาเข่าไปกิน เอาหมัดขึ้น สั่งเบรกสั่งแยกแล้วต้องหยุดนะครับ
แดงนี่คือวีครับแดงคือวี น้ำเงินแสนเก่ง
แสนเก่งแสนเก่ง
มัดยกที่หนึ่งสองจ้า
เอาเลยครับออกอาวุธครับของจริงต้องมาครับยกสองแล้ว
ยกสอง 8,000 นะไปกลับนะวีนะแสนเก่งนะ
เอาพี่วีพี่วีพี่วี
ว่ากันที่3 ยกเท่านั้นยกสอง
พี่วี โอ้พี่วีเอาจริงแล้วยกนี้
ได้เครื่องกระตุ้นหัวจิตหัวใจ ช่วงพักยก
แสนเก่ง
หาวเด้หาวเด้ต้องหาวเด้ วีนี่แดงแสนเก่งน้ำเงิน
แสนเก่งขยับล็อก พี่วีก็เดินขยับที่เข้าไป จับมาเตะ
ยกสอง
เอาพี่วี โดนเข่า แลกคืน ออกเยอะๆครับ อย่าหยุดอย่าหยุด อาวุธออกไปด้วย
ยกที่สองครับ วีครับแสนเก่งครับ เงิน 8,000 บนนี้นี่ไปครับนี่
เอาละครับพี่วีแข้งขวาพอได้อ้าวแสนเก่ง
โอ้
อ้าว
จักไผเป็นไผแล้วมันยกสองแล้วมัน ยกสองแล้วจักไผเป็นไผแล้ว เริ่มสีเขียวเริ่มสีแดงแล้วมัน เบิ้งให้ดีเบิ้งให้ดี วีนี่แดงแสนเก่งน้ำเงิน
เอาละครับนี่
เนี่ย
จับเทจับทิ้งครับพี่วีของเรา
อย่าเสียให้พี่เบื่อนะพี่เบื่อนะ
เอาพี่วีเอา
วีเนี่ยมันเป็นเบื่อนะนี่
วี
วีเนี่ยแสนเก่ง
จับจับจับเท
โอ้
ลูกหากินของพี่วีคือจับ
ออกยอกออกยอก
แล้วพาไปทิ้ง
ยกสอง ยกสองผู้ย้อนยุคพิเศษ
โอ้
พักก่อนพักก่อน แต่ละนัดแต่ละนัดของเดือนกุมภาพันธ์มีนาเมษายนนะครับที่ทำไว้ให้
ครับ
เป็นแนวทางให้กับโปรโมเตอร์เราแฟนมวยด้วย
ก็เข้าไปดูนะครับ
ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
ดูตอนนี้เป็นอย่างไร พี่วี
วีแสนเก่งยกสุดท้ายแล้ว
แสนเก่งพี่วีคีบแล้ว พี่วีคีบแล้วเอายังตีไม่ได้
ยกสุดท้ายครับ ย้อนยุคพิเศษวีนี่แดง น้ำเงินแสนเก่ง8,000 บาท อยู่ในกองกลางเอา
อาจารย์ปรีชาจันเพ็ญก็ฝากเปรียบมวยนะครับ78อ้าวเปรียบมวย
บอกไปแล้วบอกไปแล้วเริ่มจะบอกไปแล้ว
ครับอ้าว
ยกสุดท้ายวีแสนเก่ง
วีพี่วีเอาจริงแล้วพี่วีนี่โยนกำปั้นทีนึงพี่วี อาจารย์กำตาครับ
โอ้ ยกสุดท้าย
มาแล้วชมรมแท็กซี่ ถึงบ้านเราจะเช่าถึงข้าวเราจะซื้อ แต่ก็ถือว่าอยู่ไม่นานอีกหน่อยเรากลับอีสาน มาดู กลับอีสานไปดูมวย เตะซ้าย อ้าวพี่วี
โอ้โห
อ้าว
วีแสนเก่ง
แสนเก่งก็ชักจะ ยังเริ่มจะมีปัญหาเหมือนกันนะแสนเก่งนี่อ้าว จับนะยัดยัดยัด
โอ้